สวัสดีค่ะ มาพบกับฟางอีกแล้วนะคะ ในฟางหนีแมวเที่ยวค่ะ วันนี้ฟางจะพาไปกินบุฟเฟ่ขนมไทย ที่ร้านขนมบ้านดารา จังหวัดสมุทรสาคร หรือสงครามเนี่ยแหละของอัมพวาเนาะร้านเนี้ยได้ข่าวมาว่าปีหนึ่งอ่ะเขาจะเปิดบุฟเฟ่แค่หนึ่งครั้ง จะหมดวันที่ประมาณ 10 พฤษภา วันนี้ที่ฟางไปกินวันที่ 8 พฤษภานะคะ รอบร้านนี้จะมี 2 รอบนะ ก็คือจะมีรอบ 11 โมงถึงเที่ยงครึ่ง แล้วก็รอบที่ 2 ประมาณบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง เราไปกินกันเลยค่ะ ตอนนี้ฟางกำลังเดินทางไปนะคะ นี่โชเฟอร์ของเรา กำลังขับพาฟางไปกินขนมไทยบ้านดาราค่ะ ทักทายหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ขับรถดีๆนะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะคะ ตอนนี้ฟางกำลังเดินทางอยู่นะคะ ฟางใช้เส้นทางในสวนบ้านแถวแถวบ้านฟางนะ ก็คือจะผ่านวัดหนองนกไข่สวนส้มบ้านแพ้วแล้วก็ออกอัมพวานะ บ้านฟางอยู่อำเภอสามพรานนะคะอำเภอสามพรานใกล้ๆบ้านฟางนี่คาเฟ่เยอะมาก เพราะว่าคนกรุงเทพก็จะมาเที่ยวคาเฟ่ที่นี่กันเยอะ เพราะว่าได้ความธรรมชาติบรรยากาศดีร่มรื่นสวยงามนะ ตอนนี้เราก็ตรงเข้าไปที่ตลาดน้ำดำเนินนะคะ ทางผ่านไปร้านที่ฟางจะไปนะ ตอนนี้สองข้างทางตลาดคือเงียบมากเลยนะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด ตลาดเงียบ มากๆเลยนะ แทบจะไม่มีคนเลย เรียกว่าร้านค้าปิด เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราก็ผ่านโควิดไปแล้วค่ะ สู้ๆกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวไปที่ร้านบ้านขนมไทยบ้านดารานะคะ ตอนนี้เลี้ยวเข้าซอยมาแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่บ้านขนมดาราแล้วนะคะ ตอนนี้ฟางกำลังจะเดินไปเข้าข้างในนะคะ บุฟเฟ่ขนมไทยบ้านดาราราคา 79 บาทนะคะ เรามารอบ 11 โมงนะคะ จะทานได้ประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงครึ่งนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันนะคะ ตอนนี้ที่ร้านเอาข้าวเหนียวมะม่วงมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ตอนนี้ฟางกำลังจะไปเดินเลือกขนมกินค่ะ นี่ข้าวเหนียวมะม่วง น่ากินมาก วันนี้มีไม่เบาแน่ เบาหวานนะคะ ไม่ใช่เบาอะไร <laughs> เบาหวานแน่นอน เด็กอ้วนชอบค่ะ ไปค่ะ ไปกันค่ะ ร้านนี้แบบว่ามีความเป็นไทยมากเลย บุฟเฟ่เข้ามาเลือกขนมได้ครั้งละแค่10 คนนะคะ แกงเอาหม้อแกงไหม เอาปะ อันเนี้ย ฟางไม่เคยกินอ่ะ น่าจะของแขกปะ น่ากินจังเลย I love ตอนนี้ฟางก็เดินไปตักขนมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมไทยมีหลากหลายอย่างมาก นี่ฟางเลือกกินประมาณนี้ เดี๋ยวฟางจะไปตักเพิ่มใหม่นะคะ อันนี้ของพี่จิ้น ของพี่จิ้นน่ากิน แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วง เด็กอ้วนถูกใจสิ่งนี้มากเลย วันนี้กลับไป ไม่เบาแน่ น้ำหนักแล้วก็เบาหวานมาแน่นอนค่ะ เริ่มกันที่ขนมหม้อแกงก่อน ขนมหม้อแกง อร่อยนะ ส่วนตัวฟางเป็นคนที่ชอบกินขนมไทยอยู่แล้ว ก็เลยจะบอกว่า I love ขนมไทยมากเลย เพราะฟางเป็นคนชอบกินขนมไทย อันนี้ น่าจะ ทองหยอดมั้ง ไม่ใช่ทองหยอดอะแต่ ฟางไม่รู้ก็คืออะไรอะ มันไม่เหมือนทองหยอด นำมาแกะดูนะคะว่ามันเป็นขนมใส่ไส้หรือว่า ข้าวเหนียวหน้า ฟางหยิบมาฟางก็ไม่มั่นใจนึกว่าตอนแรกมันเป็นขนมใส่ไส้ไม่ใช่ค่ะ เป็นข้าวเหนียวหน้าสังขยาแบบนี้ ขนมใส่ไส้อ่ะเขาเอาไปทำในรูปแบบถ้วยแล้ว นี่น่ากินเหมือนกันเลยนะคะ ข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวอัญชัน สีม่วงแบบสีอัญชันเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองกินกันนะ วันนี้ มีเพื่อนมาร่วมทริปประมาณ6คนนะ มา3คัน
อ่ะคือใคร
นี่น้องจ๋า พี่จ๋า
มีแฟนยัง
อ๋อมีแฟน โสดเฉพาะเวลานี้ โสดแค่30วิ ฟางจะมาลองชิมอันนี้กันนะคะ ฟางก็ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรอ่ะ หน้าตามันคล้ายๆเหมือนส้มอ่ะ ลองเลยค่ะ แกงหมูอ่ะ
รสชาติเป็นไง
มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันนุ่มๆ หอมควันเทียน มันคืออะไรอ่ะเรน
ไม่รู้ไม่รู้จักอันนี้ไม่รู้
มดกัดจังเลยเว้ย
พี่คะ อันเนี้ยมันชื่อว่าอะไรอะคะ
อันนั้นขนมเสน่ห์จันทร์ค่ะเสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์ ขอบคุณค่ะ ขนมเสน่ห์จันทร์
มะม่วงมันด้วยเนาะ
อันนี้หรอ
ตอนนี้ฟางกำลังจะกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะข้าวเหนียวมะม่วงนี้ก็อยู่ในหนึ่งเมนูบุฟเฟ่เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บุฟเฟ่ร้านเนี้ยจะเปิดแค่ปีละครั้งวันนี้ฟางมาวันที่
อันนี้ใช่ไหม
8 พฤษภาคม64 มันจะปิดบุฟเฟ่วันที่ 10 พฤษภาคม 64เนี่ยนะคะ
คือแป้ง
ที่นี่บุฟเฟ่ขนมไทยหัวละ 79 บาท มี 2 รอบนะคะ ก็คือรอบ 11 โมงถึงเที่ยงครึ่ง แล้วก็รอบที่ 2 บ่าย 2 โมงถึง 3 โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ฟางกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ น่ากินมากเลย
ดูทีเอาไปอีกลูกดู
ลูกครึ่ง อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง
แต่ขนมนี่มันต้องมีอะไรโรยไม่ใช่เหรอพี่ขนมลูกพวงอ่ะ นี่
อ๋อ
มะม่วงหวานมากนะคะ
เหนียวเนี่ย มันต้องมีอะไรโรย
ข้าวเหนียวก็กำลังดี
ต้องชุบแป้งเหนียวๆอารมณ์เหมือนกินขนมอะไร
นี่ค่ะ ถาดนี้เป็นถาดของพี่จินนะคะ ฟางจะลองกินขนมให้ครบทุกอย่างละกัน แล้วจะมาลองดูกันว่า3อันดับที่เนี่ย
ทานได้เลย
ในส่วนตัวฟางชอบอันไหนมากที่สุดนะ เนี่ยดูอันนี้ดิ อันนี้น่าจะขนมถ้วยอะแต่พี่จินใส่ ทองหยอดมาด้วย อันนี้ตะโก้ ตะโก้ อันนี้ถามพนักงาน พนักงานบอกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ ใช่ อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ
นั่นขนมชั้น
อันนี้ขนมชั้น อันนี้
ขนมเราเนี่ย เปียกปูนครับ
เปียกปูนเหรอ
นะที่เปียกปูนไม่ใช่อย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับบอก
ทำไมเปียกปูนข้างล่างมันมีเหมือนกะทิด้วยอ่ะ ปกติเปียกปูนมันจะเขียวๆหรือไม่ก็ดำๆแล้วก็มีแบบมะพร้าวโรย
ได้ครับได้ครับได้ อันนี้เป็นเปียกปูนเป็นปูนล็อก
เปียกปูนเหรอก็ด้วย โรยข้างบนมันคือเปียกปูน แต่ข้างล่างมันจะเป็นกะทิ แล้วก็มีโรยงาขาวด้านบน ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่จินลองชิมขนมกันบ้างนะคะ ว่าพี่จินชอบกินอันไหน
เจ้าม่วง อ๋อมันเป็นแป้งสีม่วงที่ใส่ไส้ถั่ว
ครับ ปกติขนมไทยเนี่ยผมจะไม่ค่อยรู้จักชื่อมันเลยอ่ะ
ก็หมูก็ไส้ถั่วอันเดียวกันแหละ
เนี่ยมากินเนี่ยผมไม่รู้จักรู้จักแค่เนี้ย อะไรนะทองหยอดเหรอ
ใช่ทองหยอด
ผมไม่ค่อยรู้จักชื่อมันแต่ชอบกิน
นี่ขนมนี่คือขนมตะโก้นะ
ร้านนี้เขาจะทำไม่หวานมากนะครับ
เราแต่ทั้งชีวิตนี้ยังไม่เคย
อร่อย
อร่อย
เห็นขนมใจ
เมื่อกี้ที่กินขนมอะไร
ไม่รู้มันเป็นเหมือนวุ้น
มันเป็นเหมือนวุ้นแล้วข้างบนมีกะทิเนาะ
ใช่ใช่
นี่
ถ่ายเพื่อน
อันต่อไป
ถ่ายเพื่อนเพื่อนดีกว่า
เดี๋ยวต้องมีเคยโอ้เดี๋ยว
อันต่อไป ตะโก้หรือขนมชั้น อ่ะ
นี่แล้วกันไม่รู้เนี่ยไม่รู้เรียกอะไร
ไม่ใช่เดือดมะม่วงเชอรี่นี่
คล้ายๆขนมลูกกระตา
ไม่เหมือน
แต่ผมยอมรับ
พับพายเปล่า
ตอนนั้นคือที่ตอน
พับพายเปล่า
ข้างในมีชีส
สาว
อากิโฮะ
น่าจะพับพายนะ
ชื่ออะไรแบบทุกคนไม่รู้ไง
ก็เป็นถั่ว
ส่งให้พี่มิ้นปุ๊บมาชื่อนามสกุลมาพร้อมเลย
นี่
เห็นรูปไหมชื่อนามสกุลมาพร้อมเลย แล้ว
ๆเฮ้ย
แต่ละคน แต่ละคน
เอาบ้านนู้นเอาไปถามเลย
enjoy กับอรรถรสกันมากเลย เป็นไง ข้าวเหนียวมะม่วงมาอีกแล้วนะคะ ขนมรอบที่สองแล้วนะคะ รอบนี้เอาหม้อแกงดีกว่า ฟางอยากกินหม้อแกง เอาหม้อแกง
กินเก่งมาก
ฟางชอบกินขนมอันนี้ขนมถ้วยอันนั้น
เออมีขนมถ้วย
อันนี้ขนมถ้วยอันนี้สังขยา
ไอเด้
เอาอันนี้ไหมแตงขนมใส่ไส้ เอาปะ
เอาเม็ดเดียว
เอาเม็ดนึงนะ
อ๋อมันไม่น้ำเปล่าแต่ถ้าเกิด
เอาขนมหรือเอาเขา เอาขนมหรือเอาเขา
อ๋อตะกี้กินไปแล้ว
ใช่ อันนี้กินยังพี่อ้ำ เอาอะไรอีกแตง อันนี้เสน่ห์จันทร์ อันนี้อะไรอะคะ อันนี้ทองเอกเหรอ ขอบคุณค่ะ เอาไหมทองเอก อันนี้ทองเอกอันนี้เสน่ห์จันทร์ อยากทานอันไหนคะ
ไปดูของตักดีกว่า
อ่ะโอเค
อ้ำไปเอาน้ำปะ
น้ำเขาซื้อแล้วพี่
อ้าวซื้อมาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อเลย
ขนมตัก อันนี้น่าจะเป็นเต้าส่วน
เอ๊ะ
อันนั้นข้องแคง อันนี้ข้าวเหนียวดำ
กินปะ
กินของแข็งใช่ไหม
ไม่ฟางกินไหม
ตัวอยากกินเปล่า
กินนิดเดียวแค่นี้
อ่ะโอเค อันนี้ของแข็งนะคะ ใส่กะทิเพิ่มไหม ไม่ต้องนะ เอาอะไรเพิ่ม ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่โต๊ะกันนะคะ ขนมไทยบุฟเฟ่ที่บ้านนารานี่นะคะ3อันดับที่ฟางชอบอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวฟางนะฟางว่าข้าวเหนียวมะม่วงฟางให้อันดับหนึ่งต่อมาก็จะเป็นอันนี้ขนม ใส่ไส้คือเขาทำเป็นถ้วยพอดีคำแบบว่ากินคำเดียวได้หมดเลยอะค่ะแล้วก็อันนี้อันดับ3มันคือเสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์ฟางไม่เคยรู้จักขนมเสน่ห์จันทร์มาก่อนฟางเพิ่งมาลองกินที่ร้านขนม เป็นครั้งแรกฟางว่าโอเคอยู่นะคะฟางว่า3อย่างเนี้ยเป็น ขนมที่ส่วนตัวฟางชอบว่ารสมันอร่อย มันไม่หวานมากค่ะ ฟางขอตัวกินก่อนนะคะ ค่ะ ฟางกินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ต่อไปที่ฟางจะไปก็คือบ้านแมวไทยนะคะ เดี๋ยวมา ดูกันนะคะ ว่าบ้านแมวไทยมีสายพันธุ์อะไรบ้างเนาะ